ทำงานที่อำเภอศรีเชียงใหม่เสร็จแล้วจ้า พามาเลาะริมโขงดูบรรยากาศฝั่งเพื่อนบ้านเรานะคะ กำแพงนครเวียงจันทน์ หรือว่าเมืองหลวงเวียงจันทน์จ้า จะพาชมวิว หาจุดแลนด์มาร์คของเขา น่าจะอยู่ตรงข้ามกันกับตรงเนี้ย ไปอีกนิดนึง น่ามาเที่ยวนะ สวยด้วยนะคะ อยู่อำเภอนี้ดีอยู่อย่างมองไปเห็นเวียงจันทน์เลย ไม่ต้องข้ามไป <laughs> แค่มีแม่น้ำกั้นนิดนึงนิดนึงค่ะ สวยเนาะ อันนี้เป็นจุดแลนด์มาร์คของอำเภอศรีเชียงใหม่นะคะ ก็จะมีพญานาคอีกเหมือนกันค่ะ อีกเหมือนกันนะคะ ที่จะให้ดู เราจะเข้าไปตรงนี้ได้ไหม มันก็จะมีตลาดเย็นหรือว่าอะไรสักอย่างนะคะลาน อ๋อ สุดเขตแดนสยามนะคะ สวยไหม สวยมากเลย สุดเขตแดนสยาม ตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นหลักกิโลใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เวียงจันทน์ 1 กิโลจ้า ถึงแล้ว เดี๋ยวถ่ายรูปสักแป๊บนึง